ความรู้เรื่องบิลเงินสด ข้อที่ เก้า ถ้าจดแวตแล้วยังใช้บิลเงินสดได้ไหม คำตอบคือ ใช้ได้ครับ แต่ต้องแยกให้ออกว่าเอกสารแบบไหนเป็น ใบกำกับภาษีที่มีแวตเอกสารแบบไหนเป็น บิลเงินสดที่ไม่มีแวตทำไมต้องแยก ถ้าคุณจดแวตแล้วเวลาขายสินค้าให้ลูกค้าคุณต้องออก ใบกำกับภาษีให้ครบถ้วนเพื่อให้ลูกค้าสามารถนำไปหักภาษี หรือขอคืนภาษีได้ แต่บางกรณีเช่นขายให้ลูกค้าทั่วไปที่ไม่ขอใบกำกับภาษีหรือขายสินค้า บริการที่ไม่ต้องมีแวตคุณก็สามารถออก บิลเงินสด ให้ลูกค้าได้เหมือนเดิม เคล็ดลับสำหรับร้านที่จดแวตควรใช้โปรแกรมที่ช่วยแยกแบบฟอร์มทั้งสองประเภทให้ชัดเจน เช่นโปรแกรม DBFORM PLUS ทำให้การออกเอกสารง่ายไม่สับสนและถูกต้องตามกฎหมายภาษีสนใจระบบออกบิลที่ช่วยคุณจัดการเอกสารได้ง่ายขึ้น โทรเลย ศูนย์ แปด สาม แปด สอง หนึ่ง หนึ่ง เก้า ห้า ห้า ศูนย์ หก สี่ สอง สาม ห้า หนึ่ง สอง สาม ห้า